สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬได้จัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ซึ่งเป็นสถานที่ให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า เป็นการบูรณาการให้เข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา เป็นการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ เชิงรุก Active Learning แหล่งเรียนรู้กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง บ้านโนนศิลา ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ล้วนมีประวัติความเป็นมาของลายผ้าพื้นเมือง เชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของวัดสว่างอารมณ์ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า วัดถ้ำสีทน มีลายผ้าสีทน ลายผ้าศิลาคองรัก ลายผ้ารวมน้ำใจ ลายผ้าเหล่านี้ได้มาอย่างไรนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน รับชมผลงานจากการถอดบทเรียนของเด็กๆได้เลยครับ
โรงเรียนบ้านโนนเสถียรมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเข้ากับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น นางสรัญญาวิภักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเสถียร นายจักรพันธ์บัวผัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเสถียร พร้อมด้วยคณะครูทุกท่าน ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยมีการบูรณาการเข้ากับรายวิชาการงานอาชีพ ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศิลปะ และสังคมศึกษา ซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในชุมชน
สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นนอกห้องเรียน ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
Good morning, everybody. Today we are going to Nosla Weaving Club. That is the local learning we call outside the classroom. Are you ready?
Yes,
Let's go!
let's go.
วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และตามความสนใจของผู้เรียน จากผู้มีความรู้โดยตรง เช่น ปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กลุ่มทอผ้า ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโนนศิลาอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ทุกคนดูนั่นสิครับ ว้าว มันน่าสนใจมาก ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลย งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
Now we are at our local learning resource at Ban Nosila, Baka District, Bueng Kan Province. Everybody look at that. Wow, it is very interesting and I am very excited. Let's go inside to study. นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านโนนศิลายินดีต้อนรับลูกๆจากโรงเรียนโนนเสถียรนะคะเด้อ กลุ่มทอผ้าของเฮานี่ตั้งอยู่บ้านโนนศิลาตำบลโนนศิลาอำเภอปะคาดจังหวัดบึงกาฬของเฮา กลุ่มเฮานี่ ตั้งมาได้ 4-5 ปีแล้วค่ะตั้งแต่พ.ศ. 61ปลายปี61ก็จะได้ตั้งกลุ่มนี่คือหมู่บ้านเฮาวัดเฮานี่มันเป็น วัดท่องเที่ยวเพิ่นก็เลยมีทั้งราชการพัฒนาชุมชน
การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ คือกระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามความสนใจ ความสามารถ โดยเชื่อมโยงเนื้อหาสาระของวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันให้ผู้เรียนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม สามารถนำความรู้ ทักษะ และเจตคติไปสร้างงาน แก้ปัญหา และใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยตนเอง
ฐานที่หนึ่งเราจะไปดูวิธีการย้อมด้ายกันครับ
And the first, let's learn how to dye the tree.
เราใช้สารเคมีในการย้อมไหมคะ
บ่จ้า อันนี้อันถากเปลือกไม้นำป่านำดงเฮาแล้วก็โคนนี่เฮาก็ไปเอามาจากหนองนำแถวบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าแถวบ้านเฮานี่บางหนองมันก็จะบ่อันนี้ต้องไปเอาอันโคนแถวน้ำโขงโคนดินเหนียวแต่โคนดินทรายเนี่ยมันจะบ่ติด บ่มีสารเคมีจ้ะ
ฐานการเรียนรู้ที่ 1 การย้อมด้าย ฐานนี้พวกเราได้พบกับคุณยายอ่อนศรีจันทา ได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ย้อมด้าย ขั้นตอนวิธีการย้อมด้าย โดยใช้ความร้อนในการสกัดสีจากเปลือกไม้ ซึ่งเป็นสีจากธรรมชาติ
ฐานที่ 2 ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีทอผ้า มันเป็นลวดลายที่สวยมากเลยครับ
บ่จ้ะ
And then let's study about weaving.
ง่าย
Wow, there are many beautiful patterns.
ฐานการเรียนรู้ที่ 2 การทอผ้า พวกเราได้เรียนรู้อุปกรณ์สำหรับทอผ้า เช่น อัก กระสวย หลอด ฟืม และได้เรียนรู้วิธีการทอผ้า เช่น การสอดเส้นด้าย การสับตะกอ การเหยียบตีนฟืม และเทคนิควิธีการทอผ้าที่เป็นประโยชน์อีกมากมายเลยครับ
ฐานที่ 3 ผมจะพาไปดูผลิตภัณฑ์ที่ได้จากผ้าทอ อยากรู้ไหมครับว่ามีอะไร ถ้างั้นเราไปดูกันเลย
And then let's study about woven fabrics. Wonderful.
ผลิตภัณฑ์ที่เขานำได้มาจากฝ้ายนี่ล่ะจะมีผ้าคลุมไหล่ อันนี้จะคือผ้าคลุมคอ
แล้วก็มีผ้าตัดเสื้อ
ผ้าตัดเสื้อเขาจะมาแปรรูปเป็นตัดเสื้อ อันนี้จะเป็นผ้าอันนี้ผ้าทะเลบ่ได้เกี่ยวกับผ้านี่มันเป็นเกี่ยวเคมีอันนี้
ผลิตภัณฑ์คือกัน
ฐานการเรียนรู้ที่ 3 ผลิตภัณฑ์จากผ้าทอ พวกเราได้เรียนรู้กับการนำผ้าที่ทอ มาแปรรูปเป็นสินค้า เช่น นำมาตัดเสื้อ กระเป๋า ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า ซึ่งผ้าที่กลุ่มทอขึ้นได้รับรางวัลผ้าสี่ดาว จากงานโอท็อปปี 2565 ครับ
ฐานที่ 4 เราจะไปค้นหาตำนานลายผ้าที่วัดถ้ำสีทนกันครับ
We are going to explore the legend of fabric patterns at Sam Siton Temple. Amazing!
ฐานการเรียนรู้ที่ 4 ตำนานลายผ้า พวกเราได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของผ้าแต่ละผืน ซึ่งมาจากตำนานของวัดสว่างอารมณ์ หรือในนามวัดถ้ำสีทน เป็นตำนานของพระศรีทนมโนรา จึงได้ผ้าที่มีลายชื่อว่า ลายสีทน และตำนานการก่อตั้งบ้านโนนศิลา จึงได้ผ้าที่มีลายชื่อว่าลายศิลาคลองรัก และอีกหนึ่งลายเกิดจากการรวมน้ำใจของคนในชุมชน จึงได้ลายที่มีชื่อว่าลายรวมน้ำใจครับ จากการจัดกิจกรรมในวันนี้ พวกผมได้รับความรู้จากปรัชญ์ชาวบ้านในการทอผ้าแต่ละผืน ว่ามีความยากง่ายเพียงไร และยังได้ความรู้ที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยครับ พวกผมขอขอบคุณกลุ่มทอผ้าบ้านโนนศิลามากๆเลยครับ ที่ให้ความรู้ในวันนี้ ขอขอบคุณครับ